กับ DM หนึ่งศูนย์เจ็ด GPS นะครับ สามารถปล่อยมือได้นิ่งๆนะคุณผู้ชมครับโดยใช้พิกัด จี พี เอส นะครับในการล็อกตำแหน่ง ก็เรียกว่า มือเก่ามือใหม่ก็สามารถที่จะควบคุมโดรนได้นะครับ เพิ่มความสูงหน่อยนะ ถ่ายภาพเราก็ใช้ปุ่มนี้ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ที่มี กล้องถ่ายภาพอย่างเงี้ย เนี่ยฮะมันก็จะบันทึกภาพนะครับ ตัวนี้บินได้ไกลประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยภาพที่สวยอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นโหมดบินติดตามตัวนะครับเนี่ยเวลาเรากดปุ่มนี้ออกมานะฮะ ฟังก์ชันนี้มันก็จะเป็นโหมดติดตามตัวอ่ะเดี๋ยวเราจะลองบินกลับบ้านนะครับคุณผู้ชมครับปุ่มนี้นะฮะ บินบินทดสอบบินกลับบ้านนะฮะปึ๊บ นี่โดรนก็จะกลับมาเองนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาจอดที่เดิมนะฮะ นี่โอ้โหทำงานได้แม่นยำมากครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยมาพบกับ THAIWORLDTOY อีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีสินค้าได้เด็ดนะครับ ให้กับคุณผู้ชม เอาไปลองเล่นกันนะครับ เป็นโดรนถ่ายภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ราคาถูกๆนะฮะประหยัดประหยัดแต่สามารถใช้งานได้จริงนะคุณผู้ชมครับ เป็น โดรนรุ่นใหม่นะครับออกจากเว็บไซต์ของเรานะครับ เป็นรุ่น DM หนึ่งศูนย์เจ็ด GPS นะครับ นี้ในกล่องนี้ฮะในผลิตภัณฑ์นี้นะมีพร้อมกระเป๋าแล้วครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโดรนที่ราคาแค่ สองพัน หน่อยๆ แต่ว่าเป็นโดรนที่ใช้งานถ่ายภาพได้จริงๆนะครับคุณผู้ชมที่มีทุนทรัพย์ไม่มากนะฮะ สามารถจะใช้โดรนตัวนี้ ใช้งานได้นะฮะในกล่องนะฮะในผลิตภัณฑ์ มาเป็น packing อย่างดีนะครับเป็นรีโมทนะครับ เนี่ยพร้อมใช้งานเลยครับ อันนี้คือตัวหนีบโทรศัพท์นะฮะด้านนี้นะครับแล้วส่วนนี้คือตัวของโดรนนะฮะตัวโดรน นี่ นะครับแบตเตอรี่นี้มาพร้อมกันนะฮะเป็น สองพัน มิลลิแอมป์ก็บินได้มัน สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็เป็น หน้ากล้องนะฮะด้านนี้กล้องตัวนี้ปรับไม่ได้ฮะแต่สามารถปรับด้วยมือนะครับ ก่อนขึ้นบินภาพชัดทีเดียว ในราคาแค่ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าคุณคุณสมบัติเนี่ย ใช้งานได้จริงนะฮะ ในนี้นะฮะในกล่องนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมี เนี่ยฮะในในในนี้นะฮะใน จะมีให้พร้อมเลยนะครับ ก็จะมีใบพัดสำรองนะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆนะฮะมีให้พร้อมเลยนะครับ มันมีการ์ดกับใบพัดมีสายชาร์จ แล้วก็มีพัดสำรองในนี้นะครับ นี่เป็นคู่มือด้านในนะเป็นโหลดแอปพลิเคชันนะตัวนี้เป็น คิว อาร์ code ไว้สำหรับการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถที่จะส่อง คิว อาร์ code ติดตั้งแอปเข้าไปที่มือถือนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นคู่มือ การใช้งานคร่าวๆนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับก็มีปุ่มให้ดูนะฮะแล้วก็มีคำอธิบายด้วย แต่จริงๆเรื่องเรื่องฟังก์ชันตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่มันแบบว่าคร่าวๆอยู่แล้ว คือดูดูเป็นภาพประกอบเท่านั้นเองนะฮะ หลังจากที่เราได้ตัวเครื่องมานะครับ เดี๋ยวขอปิดนิดนึง นี่นะฮะ เราก็ ทำการโหลดแอปของ H หนึ่ง Pro นะฮะ นะแบบนี้ ตัวนี้พับแขนได้นะในราคา ถูกๆแต่ว่า มีฟังก์ชันที่เป็นทันสมัยนะฮะใช้งานได้จริงๆนะฮะเวลาเราซื้อโดรนมาใช้งานเนี่ยในราคาประหยัดเนี่ย ก็ให้มันได้มาตรฐานสักหน่อยนะฮะก็จะกับ ดี เอ็ม หนึ่งหก หนึ่งศูนย์เจ็ด จี พี เอส นะครับสามารถปล่อยมือได้นิ่งๆนะคุณผู้ชมครับโดยใช้พิกัด จี พี เอส นะครับในการล็อกตำแหน่งก็เรียกว่า มือเก่ามือใหม่ก็สามารถที่จะควบคุมโดรนได้นะครับแบบนี้นะฮะเนี่ย มือเก่าหรือมือใหม่ก็บังคับได้นะฮะเรียกว่ามันใช้ระบบดาวเทียมนะฮะที่ควบคุมจากพิกัดบนฟ้านะครับ เราก็ทำการเปิดรีโมทนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่ม power คือปุ่มนี้กดแช่ไว้นะครับไฟก็จะขึ้นอย่างนี้การขยับอันนี้ขึ้นลงหนึ่งครั้ง ฉีกมือออก นะฮะคุณผู้ชมครับเห็นภาพอย่างนี้นะเดี๋ยวเพิ่มความสูงไปนิดนึงนะฮะ กดสายภาพ อ่า ก็สามารถที่จะดูวิวธรรมชาตินะครับสวยๆนะฮะ เนี่ยเราก็บันทึกภาพโดยการกดปุ่มนี้ครับคุณผู้ชมครับทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับหรือบางทีเราอาจจะไม่ต้องดูอ่าไม่ต้องถ่ายภาพเราก็อาจจะ อ่าชมทัศนียภาพในการบินก็ได้นะครับ สำหรับเจ้าตัว ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด จี พี เอส นะครับนอกจากจะบินกับรีโมทแล้วเนี่ยเรายังใช้มือถือบินเนี่ยก็กดปุ่มนี้ นี่นะฮะก็สามารถที่จะบินขึ้นได้เลย สามารถที่จะใช้มือถือในการควบคุมได้นะครับคุณผู้ชมครับ มือถือเชื่อมกับโดรนนะครับสามารถที่จะใช้ได้เลยนะเพิ่มความสูงหรือลดความสูงก็ได้จากตัวปุ่มนี้ ฮะ ครับคุณผู้ชมครับถ่ายภาพแล้วก็จะใช้ กล้องถ่ายภาพอย่างนี้ เนี่ยฮะมันก็จะบันทึกภาพนะครับตัวนี้บินได้ไกลประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยภาพที่สวยอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นโหมดบินติดตามตัวนะครับเนี่ยในเวลาเรากดปุ่มนี้ออกมานะฮะ ฟังก์ชันนี้มันก็จะเป็นโหมดติดตามตัวบินทดสอบบินกลับบ้านนะฮะปึ๊บ โดรนก็จะกลับมาเองนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาจอดที่เดิมนะฮะ โอ้โหทำงานได้แม่นยำมากครับคุณผู้ชมครับ นะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดแบตเตอรี่ของตัวโดรนอ่อนเนี่ย โดรนก็จะ มีสัญญาณเตือนขึ้นนะครับโดรนก็จะกลับมาจอดที่เดิมเองนะฮะแบบนี้นะฮะ ก็เรียกว่าสุดยอดครับคุณผู้ชมครับการทำงานในราคาแค่ สองพันกว่าบาททำงานได้ระดับยอดเยี่ยมขนาดนี้นะฮะ ครับคุณผู้ชมครับกับการทำงานของ ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด จี พี เอส นะครับโดรนราคาประหยัดนะฮะราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทแต่คุณสมบัตินั้นเทคโนโลยีนั้นเหมือนเหมือนโดรนราคาหลักหมื่นเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับสนใจเป็นเจ้าของครับติดต่อกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ของเรานะครับในราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่งด่วนพิเศษให้เลยนะฮะภายในชุดก็จะมีแบตเตอรี่บินได้สิบห้านาทีนะฮะมีสายชาร์จแล้วก็มีใบพัดสำรองให้ด้วยนะครับครบชุดนะฮะเอาไปใช้ได้ตามที่เรารีวิวให้ดูนะครับภาพก็โอเคสวยงามงามมากครับคุณผู้ชมครับ ก็ติดตาม ช่องช่องของเรานะครับโดยการกด subscribe นะครับ ที่ช่อง YouTube ของเรานะคลิปหน้าจะเป็นสินค้าอะไรนะฮะวันนี้จากไปที่ ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับสุดยอดของโดรนในราคาประหยัดสวัสดีครับ